สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาเรียน Marugoto e-learning กับพี่ริวแล้วนะครับ เย้คมบังว่าทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ โอเค เรามาเรียนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขอตั้งค่าก่อนนะ วันนี้จะกระตุกไหมล่ะเนี่ยโอเค หวังว่าจะไม่กระตุกนะครับ โอเค ทดสอบเสียง 1 2 1 2 สวัสดีครับ คมบางว่าเสียงโอเคไหม พี่ดิวกระตุกอีกไหมเนี่ย วันก่อนกระตุกมากเลย เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ โอเค เสียงชัด ได้ เสียงโอเคไหม ถ้าเสียงโอเคพิมพ์1 ภาพโอเคไหม ถ้าภาพโอเคพิมพ์2น่าจะไม่กระตุกแล้วนะ คิดว่านะครับ โอเค เสียงชัดเนาะ ผมมองว่า โอเค พร้อม เทค2สิครับ รออะไร สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาเรียน Marugoto e-learning กับพี่ริวแล้วนะครับ เย้คมบางว่าทักทายทุกๆคนนะครับ เทเลบิซัง เลมอนซัง โตโตซัง จันนิมาซัง เซงกิซาซาซัง นิราดาซังมาแล้ว สวัสดีครับ โอเค เรามาเรียนกันต่อนะครับ วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ ก็จะอยู่ในข้อของวาตาชิฉัน คาโซกุโนะอิคาตะ วิธีการพูดในครอบครัวนะครับ วาตาชิโนะคาโซกุเดส ครอบครัวของฉันนะครับ โอเค เรามาดูกันนะ ก็เดี๋ยวพี่ริวจะเปิดคลิปให้ดูก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆดูจับใจความฝึกฟัง แล้วก็ท่าทางกิริยาการพูดนะครับ ดูว่าเขาคุยอะไรกัน เดี๋ยวพี่ริวจะอธิบายรายละเอียดให้ทีหลัง พร้อม ไป
こんにちは。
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 こちらのご家族について質問してみたいと思います。ご家族の紹介をお願いします。
はい、妻の美穂です。夫の進次郎です。長女のはるかです。次女のありさです。
はい。ご主人のお仕事は何ですか？
会社を経営してます。
奥さんは？
はい、夫の手伝いをしています。
そうですか。
はい。
ありがとうございます。
こんにちは。
こんにちは。
お名前を教えてください。
はい、磯野です。
はい、磯野文代です。
お二人はご家族ですか？
はい、兄と妹です。
お子さんは？
妹の子供です。はい、僕の姪っ子ですね。
姪っ子さんのお名前は？
エリーサって言います。
妹さんはどんな妹さんですか？
明るく優しい妹です。
明るくて優しい。どんな時が優しいですか？
そうですね。まあ子供に対してですとか、叱り方とかですね。まあ、穏やかにゆっくりとこう怒るので、まあ、優しいなと思いますね。
素敵な妹さんを持って幸せですね。
そうですね。ありがとうございます。
ありがとうございました。
โอเค ประมาณนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยฝั่ง TikTok นะครับ เหมือนเสียงมันไม่มา <laughs> ตอนนี้เสียงมาแล้วนะฝั่ง TikTok สวัสดีครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ ดิสนีย์ซังเพิ่งมา โอเค คอมบังว่า โอเค แล้ว งั้นเรามาเรียนรู้กันเนาะว่าเขาคุยอะไรกันบ้างนะครับ ปอย私の家族ですครอบครัวของฉัน両親と娘たち両親ก็คือทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่นะครับ เรียกพ่อแม่ก็จะรวมกันเป็น両親เป็นหน้าที่ในสังคมนะครับ娘คือลูกสาวตาจิก็พวก娘たちก็ลูกสาวลูกสาวลูกสาว พวกลูกสาวนะครับลูกสาวที่มากกว่าหนึ่งเนาะ เรียวจนฟังไม่ออกเลยถูกต้องนะครับคือถ้าเพื่อนๆไม่มาเรียนกับพี่ริวแบบเรียวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะฟังคนญี่ปุ่นพูดจริงไม่รู้เรื่องดังนั้นก็เลยต้องมาฝึกกันนะครับ มา ไปสิครับ
こんにちは。
こんにちは
こんにちは。
こんにちはวันนี้เป็นไงบ้าง เป็นการ ทักทายระหว่างวัน ไม่ต้องซีเรียสว่าแปลว่าอะไรเพราะมันเป็นคำทักทาย
こちらのご家族について質問してみたいと思います。ご家族の
โอเคこちらのご家族について質問してみたいと思いますนะครับこちらคือทางนี้ご家族ครอบครัวนิついてเกี่ยวกับ 質問สอบถามしてみたいอยากจะลองทำดูโตะ思いますคิดนะครับ ดังนั้นこちらのご家族について質問したいと思いますก็คือจะคิดว่าจะถาม คิดว่าจะสอบถาม เกี่ยวกับครอบครัวกับท่านเหล่านี้นะครับ
してみたいと思います。ご家族の紹介をお願いします。
はい。
ご家族の紹介をお願いします。家族คือครอบครัว 紹介ก็คือแนะนำお願いしますก็รบกวน
妻の美穂です。
โอเค妻の美穂です。妻ก็คือภรรยาของฉัน เอาไว้เรียกภรรยาในบ้านนะครับ กรณีนี้เขาก็สื่อว่าฉันเป็นภรรยาในบ้านนี้นะครับ妻の美穂です。
夫の進次郎です。
夫の進次郎です。夫คือสามีของฉัน เอาไว้เรียกสามีที่อยู่ในบ้านฉัน
長女のはるかです。
長女のはるかです。長女ก็คือพี่สาวคนโตฮารุกะก็จะเป็นชื่อของเขา
次女のありさです。
จิโจโนะอาริสะです。จิโจก็คือเป็นลูกคนถัดมา ลูกสาวคนถัดมานะครับ ชื่ออาริสะนะครับ ชื่อนี้จะเป็นเหมือนคนไทยก็จะมีชื่อนี้เหมือนกันนะเนี่ยอาริสะ คนญี่ปุ่นก็จะเป็นชื่อแบบว่าร่วมสมัยนิดนึงนะครับ
はい。ご主人のお仕事は何ですか？
โอเค เขาก็ถามว่าはいご主人のお仕事は何ですかご主人ก็คือสามีของคุณนะครับ ดังนั้นเขาสื่อถึงสามีในครอบครัวนี้ご主人のお仕事การงาน何ですかคืออะไร
会社を経営してます。
会社を経営してますจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท โอเคนะครับ会社を経営しています会社บริษัท経営บริหารしていますทำอยู่ แสดงว่า会社を経営していますจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท <laughs> ผมบริหารบริษัทอยู่ครับ นั่นเอง โอเค ไปต่อนะ
奥さんは？
奥さんは奥さんคือภรรยาของคุณ หรือภรรยาในบ้านคุณนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยอกซังเขาบอกตัวเองว่าเป็นซึมะนะครับ แต่ตอนที่เราเรียกภรรยาของคนอื่น เราต้องเรียกเป็นอกซัง
はい。夫の手伝いをしています。
夫の手伝いをしていますก็คือทำการช่วยเหลืองานสามีอยู่นะครับเทสึไดก็คือช่วยเหลืองาน หรือไม่ก็ช่วยเหลืองานบ้านนะครับ มีอยู่2ความหมาย
そうですか。
はい。
そうですか อย่างนี้นี่เองはい
ありがとうございます。
ありがとうございますขอบคุณค่ะ ลองฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาคุยกันประมาณนี้เนาะ
こんにちは。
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 こちらのご家族について質問してみたいと思います。ご家族の紹介をお願いします。
はい。妻の美穂です。夫の慎次郎です。長女の遥です。次女のありさです。
はい。ご主人のお仕事は何ですか？
会社を経営してます。
奥さんは？
はい。夫の手伝いをしています。
そうですか。
はい。
ありがとうございます。
โอเค จะประมาณนี้นะครับ นิว98850 สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เงียบจัง <laughs> ขอโทษทีตอนเริ่มไลฟ์ทาง TikTok เสียงไม่มีนะครับ มาแล้วไปฝึกเขียนฮิรามา สุดยอดปีโปเคิง ฝึกมาอย่างดีนะเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆ ไหนดูคอมเมนต์สิ พี่ดิวสมัยนี้เขาไม่พูดคลาสแล้วต้องพูดว่าฮาฟฝึยากปุยมุย ยายซังบอกว่าโอยาซึมิตอนนี้ญี่ปุ่นจะเที่ยงคืนแล้วจะดูคลิปพี่ดิวทุกคลิปเลยนะ โอเคนะครับ คลิปพี่ดิวมีประมาณ 2,000 คลิปนะครับ <laughs> คลิปพี่ดิวตอนนี้มีประมาณ 2,000 คลิปนะครับคลิปหนึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ <laughs> ดังนั้นก็ คิดซะว่าดูวันพีซประมาณ 2 รอบเลย <laughs> สู้ๆนะครับ สอนถึง N1 อยู่แล้วนะ เรียนมาตามมาตามมานะ ไปต่อครับ เขาคุยอะไรกันต่อเนี่ย ไปดูซิ ดิสนีย์สั่งบอกว่าหวัดดีฮับฟลุ <laughs> ไม่พี่ดิวมันจะเปียกไหมเนี่ย ถ้าอธิบายฮับฟลุกันเนี่ย <laughs> โอเค คอมมาว่า ทักทายเพื่อนๆฝั่ง Facebook ด้วยนะครับ เรียนด้วยกัน เรียนด้วยกันนะครับ ทุกวัน สามทุ่มครึ่งนะ มาเจอกันเนาะ ต่อมานะครับ อานิโตะ อิโมโตโตะ โซโนมุสึเมะ พี่ชายกับ น้องสาวและลูกของเขานะครับ ลูกสาวของเธอนะครับ ไม่ได้เป็นสามีภรรยานะ
こんにちは。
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 お名前を教えてください。
お名前を教えてください。お名前を教えてください。お名前ชื่อ教えてくださいกรุณาบอก
はい、磯野です。
โอเค อิโซโนะですชื่ออิโซโนะ
はい、磯野文代です。
ก็อิโซโนะเหมือนกันแหละ เพราะมันเป็นนามสกุล <laughs> เขาก็เลยเสริมชื่อไง เขาก็เลยเสริมชื่อมาว่าเป็น ฟุมิโยะ นะครับ เพราะว่า อิโซโนะ อิโซโนะ เป็นนามสกุลเดียวกัน
お二人はご家族ですか？
お二人はご家族ですか？สองคนเป็นครอบครัวกันเหรอ
はい。兄と妹です。
はい兄と妹です。兄ก็คือพี่ชายในครอบครัว พี่ชายของฉัน อิโมโตะก็เป็นน้องสาวในครอบครัวนะครับ หรือว่าน้องสาวของฉัน
お子さんは？
妹
โอโกซังวะ แล้วลูกคนนี้ล่ะ
の子供です。はい。僕の姪っ子ですね。
เพื่อนๆ เห็นอะไรแวบๆไหม ตือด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 ือ ต่อจากนี้เราจะไปดูภาพปริศนาที่โผล่มาแวบหนึ่ง มันเป็นภาพที่ทำให้ชวนขนลุก อะไรเกิดขึ้น เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะดูไม่ทัน ให้เพื่อนๆสังเกตดูข้างหลังของเด็กคนนี้ กลับย้อนไป บริเวณนี้มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
お子さんは？
妹の子供です。はい。僕の姪っ子ですね。
ดือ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  <laughs> อะไรแวบๆอ่ะ มาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ เฮ้ย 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 ชุด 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 <laughs> นึกว่าอะไร
子供です。
ชุบ ชุบชุบหยิบอะไรไปด้วย
はい。
หยิบอะไรไปด้วย <laughs> แสดงว่าต้องมีอีกคนหนึ่งนะเนี่ย ต้องมีอีกคนหนึ่งอ่ะ ต้องมีอีกคนหนึ่งอ่ะ <laughs> เหมือนจะหยิบน้ำชาไปด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> โอเค เอาใหม่ เรียนต่อ
妹の子供です。はい。僕の姪っ子です。
妹の子供ですเป็นลูกของน้องสาวของฉัน ให้僕のมาหยิบขนมในเป้ <laughs> ใช่ น้องน่ารักไหม แงงแงงกลัวจุงเบย <laughs> เห็นมาแวบหนึ่งอ่ะ แสดงว่า2คนอ่ะ ลูก2คน
はい。僕の姪っ子ですね。
僕の姪っ子ですねนะครับ ก็จะเป็นหลานของผมอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs>
姪っ子さんのお名前は？
เมโกซันโนนามายว่า แล้วลูกของหลานล่ะ
エリーサって言います。
ชื่อเอลิซาครับทุกคน
妹
เอลิซา มันไม่ใช่ชื่อคนญี่ปุ่นหรอก <laughs> คือเพื่อนๆต้องเข้าใจนิดนึงนะ พอดีว่าชื่อคนญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ย มันก็จะมีการแบบปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยใช่ไหม ซึ่งยุคสมัยยิ่งปัจจุบันเนี่ยมันจะมีชื่อที่แบบว่า แปลกๆที่สมัยก่อนเขาไม่ตั้งกันเยอะ ซึ่งมันก็น่าจะเหมือนประเทศไทยนะครับ น่าจะเหมือนประเทศไทย เพราะว่าสมัยก่อนถ้าเป็นคนที่แบบว่ารุ่นคุณปู่คุณตาอะไรเงี้ย ชื่อก็จะเป็นอีกแนวนึงใช่ไหม แล้วเด็กยุคนี้ชื่อก็จะเป็นอีกแนวนึงนะครับ เช่นชื่อแบบอาจจะยากหน่อยอะไรเงี้ย แบบชื่อจริงแบบสะกดยากๆแบบอ่านไม่ออกอะไรเงี้ย แต่สมัยก่อนชื่อจะเป็นอีกแนวนึงใช่ไหม ญี่ปุ่นก็มีไม่มากครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อิจิโร่อย่างเงี้ย ซันจิโร่อะไรเงี้ย <laughs> มันจะมีชื่อแบบว่า ก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่ แต่ยุคปัจจุบันจะเป็นแบบเอลิซะอะไรเงี้ย มารีนะอะไรเงี้ย อาริสะอะไรเงี้ย มันจะเป็นชื่อแบบว่าแบบพยายามให้มันมีความอินเตอร์ขึ้น นะครับ แบบว่าเขียนเป็นชื่ออังกฤษก็เท่อะไรเงี้ยนะครับ แต่เขาก็เขียนเป็นคันจิได้อยู่ดีนะครับ ก็คือเอาตัวคันจิที่มีเสียงเอดิก็มาเป็นนะนั่นเอง นะครับ สมัยก่อนก่อน สมหมวกสมัยนี้ <laughs> อ่านไม่ออกแล้ว คือยุคสมัยนี้ชื่อจะเท่ขึ้นยากขึ้นนะครับ ญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนั้นแหละเนาะ ไปต่อ ดังนั้น เอริสะ น่ารักมาก คือชื่ออินเตอร์มาก
妹さんはどんな妹さんですか？
โอเค คำถามบ้านแตก 妹さんはどんな妹さんですかน้องของคุณเป็นน้องของคุณแบบไหนครับทุกคน <laughs> ถ้าตอบผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคุณพี่นะ คุณพี่สู้ๆนะครับ จะตอบยังไงเนี่ย
明るく優しい妹です。
โอเค 明るく優しい妹ですดูอิโมโตะฟังปุ๊บยิ้มเลย <laughs> 明るくสว่างสดใส 優しいใจดีนะครับ พอพูดว่าใจดีปุ๊บยิ้มเลยนะครับ <laughs>
明るくて優しい。どんな時が優しいですか？
ยังจะหาเรื่องถามเขาอีกนะครับ 明るくて優しいอ๋อสว่างสดใสแล้วใจดีแล้วใจดีตอนไหนอะ <laughs> โอ้คำถามบ้านแตกทุกคนどんな時が優しいですかว่าแต่ใจดีแบบตอนไหนหรอ
そうですね。
นั่นน่ะสินะ ขอคิดก่อน
まあ、子供に対してですとか、叱り方とかですね。
子供に対してとかเช่นเกี่ยวกับแบบว่า<chuckles> <laughs> แบบว่ากรณีที่เขารับมือกับเด็กๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบว่าตอนที่เขาดุตอนที่เขาอะไรประมาณนี้ <chuckles> เชื่อถือได้ไหมเนี่ย
まあ、穏やかにゆっくりとこう怒るので、まあ、優しいなと思いますね。
ยังไม่จบนะครับ 穏やかにゆっくりと怒るので優しいなと思いますねนะครับ 穏やかนุ่มนวลゆっくりช้าๆ怒るโมโห <chuckles> โมโหแบบช้าๆและนุ่มนวลซึ่งความรู้สึกนี้มันทำให้ผมคิดว่า優しいなと思いますねก็เลยรู้สึกว่าโอ้ใจดีเนาะใจดี <chuckles> เดี๋ยวนะมีเพื่อนๆในถามว่าอาริซาเอลิซาอะไรงี้ไหมคนนี้ <chuckles> ประมาณนั้นแหละเอลิซานั่นแหละเอลิซานั่นแหละ หางานให้จริงจริง คือต้องชมน้องตัวเองออกสื่อนี่มันยากอยู่เหมือนกันนะ <chuckles>
素敵な妹さんを持って幸せですね。
โอเคนะครับยังไม่จบนะครับ素敵な妹さんを持って幸せですねนะครับดู妹さんยิ้มหวานเลยนะครับ素敵วิเศษ妹さんน้องสาวของคุณ持ってถือครอง幸せมีความสุขですねเนาะโอ้ดีเลยเนาะคงมีความสุขน่าดีเลยเนาะที่มีน้องแบบว่าวิเศษวิเศษแบบนี้กัดฟันพูดต่อ
そうですね。ありがとうございます。
ありがとうござい
そうですねありがとうございますตัดบทกันเลยทีเดียวนั่นน่ะสิเนาะขอบคุณแล้วไปได้แล้ว <chuckles>
ありがとうございました。
โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้เหมือนนางเอกเกินไปไม่เชื่อครับ <chuckles> โอเคไม่น่าโม้เชื่อดีกว่าอันนี้ไม่เกินครับไม่เชื่อโมโหแบบนุ่มนวลพี่ดิวทำให้ดูหน่อยได้นี่นักเรียนทุกคนการบ้านอะส่งการบ้านให้ทำครั้งก่อนทำหรือยังครับพี่ริวพยายามไม่ตามแล้วนะครับไม่ส่งการบ้านรู้ใช่ไหมครับว่าจะโดนอะไรบ้างรู้ใช่ไหม <chuckles> โอเคประมาณนี้มาพอเรารู้ความหมายแล้วนะครับเราลองมาฝึกฟังทั้งหมดดูอีกรอบหนึ่งนะครับลองพยายามจับใจความดูนะเพราะว่าการพูดของเขามันจะเป็นแบบเรียวญี่ปุ่นอะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบเรียวๆที่ไม่ใช่จ้างนักพากย์มาพูดอะมันจะยากนิดนึงนะแต่ถ้าเราฝึกไว้มันก็จะทำให้เราคุ้นเคยไว้ไงพร้อมฝึกครับป้อย
こんにちは。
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 こちらのご家族について質問してみたいと思います。ご家族の紹介をお願いします。
はい、妻の美穂です。夫の進次郎です。長女の遥です。次女のありさです。
はい。ご主人のお仕事は何ですか？
会社を経営してます。
奥さんは？
はい、夫の手伝いをしています。
そうですか。
はい。
ありがとうございます。こんにちは。
あ、こんにちは。
お名前を教えてください。
はい、磯野です。
はい、磯野文代です。
お二人はご家族ですか？
はい、兄と妹です。
お子さんは？
妹の子供です。はい、僕の姪っ子ですね。
姪っ子さんのお名前は？
エリーサって言います。
妹さんはどんな妹さんですか？
明るく優しい妹です。
明るくて優しい。どんな時が優しいですか？
そうですね。まあ、子供に対してですとか、叱り方とかですね。まあ、穏やかにゆっくりとこう怒るので、まあ、優しいなと思いますね。
素敵な妹さんを持って幸せですね。
そうですね。ありがとうございます。
ありがとうございました。
โอเค ทุกคนปรบมือ ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของญี่ปุ่นนะครับ วิธีการเรียกครอบครัวของตนเอง แล้วก็วิธีการเรียกครอบครัวของคนอื่นนะครับ เบื้องต้นเราเรียนกันประมาณนี้เนาะ Marugoto e learning นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน part ของเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ เราจะเรียนลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน สามทุ่มครึ่ง นะครับ พี่ริวจะสอนทุกวันนะครับ ทุกคนยกเว้นวันที่ไม่ได้สอนนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่ที่ไม่ได้สอนก็คือเน็ตมีปัญหาคอมมีปัญหาพี่ริวมีปัญหามีแค่นี้แหละนะครับ ก็พยายามจะสอนทุกวันนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาก็จะมีการแจ้งในเพจนะครับ ลองติดตามเพจดูได้นะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นผู้สนับสนุนพี่ริวได้นะครับ พี่ริวจะ มีการเปิดระบบของ YouTube ไว้อยู่นะครับ เป็นระบบรายเดือนนะครับ 80 บาท 150 300 750 ก็จะได้เข้ากลุ่มมาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยกันตั้งแต่ N5 ถึง N1 นะครับ ถ้าสะดวกก็มาสนับสนุนเรียนด้วยกันนะครับ ล่าสุดพี่ริวทำระบบโอนได้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถโอนสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็เข้าไปเรียนในคลิปต่างๆที่พี่ริวทำไว้ได้นะครับ สนใจรายละเอียดลองคลิกที่แนะนำคอร์สเรียนพี่ริวได้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ มาเรียนด้วยกันเยอะๆเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ สอนตั้งแต่ 0 N5 N3 N4 N5 N6 N1 เดี๋ยว ตั้งแต่ 0 ถึง N1 ไปเลยนะครับ เรียนด้วยกันยาวๆนะครับ เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันกับพี่ดิวถ้าเราเรียนด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ คาดว่าทุกคนน่าจะได้ N1 นะครับ ก็เรียนด้วยกันเนาะ แล้วเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ พี่ดิวเชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆคนน่าจะลืมกดถูกใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีเพื่อนๆมาเรียนด้วยกันเนี่ยหลายคนมากเลยนะครับ แต่มีกดถูกใจอยู่ 5 คน เศร้า เศร้าแป๊บ เราก็ลืมบอกให้กดถูกใจตั้งแต่เริ่มคลิปนะครับ <laughs> ลืมได้ยังไงเนี่ย นั้นรบกวนเพื่อนๆไปกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ ใครที่ยังไม่ติดตามกดติดตามนะครับ ถ้าดูคลิปย้อนหลังอยู่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ชมกันได้ห้ามตินะครับ <laughs> ถ้าคอมเมนต์นี้พี่ดิวรับชมอย่างเดียวนะครับ ใครติพี่ดิวแบนเลยนะครับ <laughs> เป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ รับฟังเสร็จปุ๊บอะไรดีก็เก็บอะไรไม่ดีก็ลบนะครับ บอกไว้ พี่ดิวสอนดีมากๆ ขอบคุณครับ พี่ปกคุณมาเรียนด้วยกันนะครับ ทุกวัน สามทุ่มครึ่งนะ เรียนรู้วัฒนธรรมไปด้วย ญี่ปุ่นไปด้วยนะครับ และที่สำคัญ Marugoto e learning เนี่ย มันจะเป็นการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นที่เรียวนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นของจริง ที่แบบว่ามีการพูดคุยกับคนจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่นักพากย์ มันจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเรียนแต่หนังสือไม่ได้มาเรียน Marugoto e learning ด้วยกัน เพื่อนๆอาจจะประมาณว่ามีความรู้เยอะแต่เอาไปใช้จริงไม่ได้นะ เพราะว่าเจอคนญี่ปุ่นพูดแล้วเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ดังนั้นมาเรียนรู้ ภาษาญี่ปุ่นแบบเรียวๆ สมองเราหูเรา มันจะได้คุ้นเคยกับการสนทนาของคนญี่ปุ่นจริงๆไว้นะครับ กดให้แล้วขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเค ทุกคนครับ ได้เวลาพักผ่อนกันแล้ว วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่มาเรียนด้วยกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ สามทุ่มครึ่งเจอกันอีกนะครับ พิมพ์ 39 เพื่อเป็นการขอบคุณตัวเองที่สละเวลามาเรียน พิมพ์ 39 เพื่อเป็นการขอบคุณผู้สอน พิมพ์ 39 เพื่อเป็นการขอบคุณสื่อการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเลมอนซังนะครับ ส่งสติกเกอร์ดอกกุหลาบ 29 บาทให้พี่ดิวนะครับ น่ารักที่สุด โอเค สำหรับวันนี้พี่ดิวต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นอนหลับฝันดี โอยัสมิ。